สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการปาล์มน้ำมันง่ายๆ ตามสไตล์อาจารย์ต้น ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับการจัดการสวนปาล์มน้ำมันที่เป็นเรื่องง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ เราก็จะ มาดูกันว่าเราจะทำยังไงที่ว่าจะเริ่มเตรียมต้นปาล์มน้ำมันหรือว่าเตรียมสวนของเราเนี่ย เพื่อรองรับการเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ พื้นที่ช่วงนี้ฝนเริ่มทิ้งช่วงแล้วนะครับทำให้ความชื้นในดินลดลง หรือว่าหลาย ๆ พื้นที่ก็เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับ ใช้น้ำค่อนข้างจะมากนะครับ เพราะว่าน้ำเนี่ย ก็คือ เป็นองค์ประกอบสำคัญเลยแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเพิ่มขึ้น หรือว่าการลดลงของผลผลิตนะครับ การเจริญเติบโตความสมบูรณ์ของลำต้นนะครับ ฉะนั้นถ้าในส่วนของในสวนปาล์มน้ำมันของเรา หรือว่าต้นปาล์มน้ำมันของเราเนี่ยขาดน้ำอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ผลกระทบนะครับของการขาดน้ำก็คือหนึ่งแหละ ในเรื่องของการ เลือกเพศ หรือว่าสัดส่วนของช่อดอกตัวเมียเนี่ยลดลงนะครับสอง ในเรื่องของการผสมเกสรนะครับ บางทีอาจจะผสมเกสรติดไม่สมบูรณ์ทำให้ทลายเนี่ยไม่สมบูรณ์นะครับ เมื่อทลายไม่สมบูรณ์เนี่ยโอกาสที่น้ำหนักต่อทลายเนี่ยก็จะลดลงนะครับ แล้วก็3นะครับก็คือในเรื่องของความสมบูรณ์ของผล นะครับของทลาย นะครับ ผลอาจจะติดไม่เต่งตึงนะครับ ขนาดทลายอาจจะลดรูปลงนะครับ เนื่องจากขาดน้ำอันนี้ก็จะส่งผลกระทบกับในเรื่องของ น้ำหนักต่อทลายเนี่ยก็จะลดลง แล้วเราจะทำยังไงล่ะ นะครับ ที่ว่าจะ เตรียมสวนหรือว่าเตรียมต้นปาล์มน้ำมันของเราเพื่อที่ว่าจะเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับหนึ่งเลยถ้าแปลงไหนนะครับมีน้ำ นะครับ ก็จะแนะนำว่าจำเป็นที่ว่าจะต้องให้น้ำนะครับ ในแปลงที่มีน้ำส่วนรูปแบบวิธีการให้เนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ บางท่านอาจจะสะดวกในเรื่องของการสูบน้ำลดนะครับ บางท่านอาจจะลงทุนนะครับ ในเรื่องของการจัดทำติดตั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำหยดนะครับ ระบบสปริงเกอร์ นะครับ หรือว่าระบบอื่นๆ หรือบางท่านอาจจะสะดวกในการสูบน้ำนะครับ เข้าร่องภายในสวนนะครับ อันนี้รูปแบบวิธีการให้น้ำเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละแปลงเลย2นะครับลดการคายน้ำของต้นปาล์มน้ำมัน โดยทำยังไงครับ เราก็ควรที่ว่าจะตัดแต่งไว้ทางใบบนต้นเนี่ยให้เหมาะสมนะครับ เพื่อที่ว่าจะลดการคายน้ำของต้นปาล์มน้ำมัน ใบที่เราตัดแล้วเนี่ยเอาไปไหนนะครับ เราก็เอามากอง นะครับ กองไว้ในสวนให้มันง่ายสำหรับการทำงานของเรา ซึ่งใบที่เราเอามากองนี่แหละ มันจะช่วยในเรื่องของ การรักษาความชื้นในดินให้นานขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกรณีของในสวนของเราเนี่ยครับ ช่วงจะเข้าสู่ฤดูแล้งเนี่ยวัชพืช นะครับหญ้าเล็กๆพืชใบเลี้ยงเดี่ยวพุ่มเตี้ยนะครับ ที่ไม่ส่งผลกระทบกับต้นปาล์มน้ำมันเนี่ย เราก็จะแนะนำว่าให้เว้นไม่ควรที่ว่าจะกำจัดเพราะว่าวัชพืชเหล่านี้มันจะช่วยรักษาคลุมดินรักษาความชื้นในดินช่วยห่มดินของเราเนี่ยให้มีความชื้นได้นานขึ้นนะครับหรือบางท่าน อาจจะมีเศษอินทรีย์วัตถุนะครับ สิ่งของที่เหลือจากผลพลอยได้จากการเกษตรของเราเนี่ยก็อาจจะเอามาคลุมมาใส่ในสวนน่ะ ได้นะครับ แล้วแล้งๆแบบนี้ หลายคนก็จะมีข้อสงสัยว่าเราสามารถใส่อะไรเข้าไปในสวนได้บ้างนะครับซึ่งแล้งๆแบบนี้ถ้าแปลงไหนนะครับที่มีค่าความเป็นกรดด่างหรือว่าค่า pH ดินเนี่ยต่ำกว่า 5.5 เนี่ย เราสามารถที่ว่าจะใส่ปูนโดโลไมต์เข้าไปในสวนได้เลยเพราะว่าปูนโดโลไมต์เนี่ยก็คือเป็นหินแร่ๆการระเหิดระเหยเนี่ยมันจะต่ำอยู่แล้วนะครับฉะนั้นช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะฝากไว้ในเรื่องของการเฝ้าระวังก็คือเรื่องของศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนู นะครับเหตุผลที่หนูทำไมระบาดมากขึ้นเพราะว่าในธรรมชาติเองเนี่ยอาหารก็ลดน้อยลงน้ำก็มีน้อยลงใช่ไหมครับสวนปาล์มของเราอุดมสมบูรณ์หนูเหล่านี้ก็จะมีการอพยพมาอาจจะทำลายในส่วนของช่อดอกทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับทลาย นะครับอันนี้ก็คืออาจจะสร้างความเสียหายกับผลผลิตของเราได้ อีก ตัวหนึ่งที่อาจจะต้องหมั่นสังเกตแล้วก็เฝ้าระวังก็คือในส่วนของตัวหนอนปลอกแล้วก็หนอนหน้าแมวนะครับอันนี้เราควรที่ว่าจะหมั่นสำรวจว่าเจอการระบาดเจอการเข้าทำลายหรือเปล่าเพื่อที่ว่าเราจะสามารถบริหารจัดการให้ทัน กับการระบาดของศัตรูหนอนปลอกแล้วก็หนอนหน้าแมวนะครับ ฉะนั้น ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราสามารถที่ว่าจะเตรียมตัวแล้วก็รองรับกับฤดูแล้งที่จะเข้าถึงเนี้ยได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแปลงที่มีน้ำก็ให้น้ำ นะครับโดยการสูบลดโดยการติดตั้งระบบหรือว่าโดยการปล่อยร่องนะครับลดการคายน้ำของต้นปาล์มน้ำมันก็โดยการตัดแต่งไว้ทางใบบนต้นที่เหมาะสม นะครับใบที่ตัดลงมาก็เอามากองไว้ในสวน นะครับให้มันง่ายสำหรับการทำงานเพื่อรักษาความชื้นในดินวัชพืชอื่นๆที่ไม่ส่งผลกระทบกับต้นปาล์มน้ำมันก็เว้น การกำจัดนะครับเพื่อให้ช่วยรักษาความชื้นในดินได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าแปลงไหนที่มีค่าความเป็นกรดด่างต่ำกว่า 5.5 นะครับก็สามารถหว่านปูนโดโลไมต์เนี่ย ในช่วงนี้ได้เลยนะครับสำหรับอีกข้อหนึ่งก็คือในส่วนของตัวศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นหนอนปลอกเป็นหนอนหน้าแมวนะครับอันนี้เราก็ควรที่ว่าจะหมั่นสำรวจว่าเจอการระบาดเจอการเข้าทำลาย มากน้อยแล้วหรือยังนะครับเพื่อที่ว่าจะสามารถคาดการณ์และก็ป้องกันการระบาดในสวนของเราได้ เห็นไหมล่ะครับว่าการจัดการสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ